สวัสดีครับ วันนี้มาพบ มาดูเหรียญหน่อยนะ เหรียญคริปโตไม่ได้ดูนานเลยตั้งแต่ดูต้นเดือนแล้วก็ไม่ได้ดูเลย มาดูเหมือนบิตคอยมันจะไม่ลงนะดูแล้วเนี่ยเห็นปะมันทำหางก็แล้วก็เหรียญเล็กๆก็ดูแล้ว ก็เหมือนกระตุกขึ้นแล้วนะ เหมือนเหรียญเล็กๆก็จะมาเหมือนกันนะ เออเห็นปะมันเริ่มทำหางแล้วดังนั้นทำให้สิ่งที่วางแผนไว้อะคือจะซื้อชิบะเพิ่มอะขายหุ้นแล้วซื้อชิบะเพิ่มอะอาจจะไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัวชิบะเนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว จุดหนึ่งหนึ่งห้าแล้วอ่ะ หนึ่งห้าเยอะนะแต่ก่อนจำได้ว่าอยู่หนึ่งสี่เองแล้วก็คิดว่าลงมาต่ำกว่าหนึ่งสามถึงจะซื้ออ่ะตอนนี้มันขึ้นไปแล้วอ่ะ ก็ดูแล้ว คงจะต้องปรับแผนนะอาจจะไม่เอาเงินมาซื้อเหรียญละ คงจะไปทำอย่างอื่นแทนเดี๋ยวค่อยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคงค่อยต้องคิดอีกทีนึงว่าจะทำอะไรนะ ก็สำหรับเหรียญก็คงไม่ได้ทำอะไรมากก็คงจะต้องถือต่อนะ สองล้านสี่เนี่ยคงถือต่อ คงถือต่อไปอ่ะคงจะถือต่อถ้ามันไม่ลงก็คงต้องถือต่อ ก็อาจจะคาดการณ์ผิดหน่อยนะคิดว่ามันเดือนนี้มันจะ ลงมาก่อนแต่มันยังมันก็ไม่ถือว่าลงแต่ถามว่าขึ้นไหมก็ไม่ได้ขึ้น มันลงก็จริงแต่ว่ามันลงแล้วทำหางไง อย่างนี้ถือว่าไม่ลงจริงอะไรเงี้ยมันต้องลงแล้วลงเป็นแท่งแดงใหญ่อะ เอออันนี้ลงแล้วมาเด้งเด้งอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็ถือว่ายังไม่นับนะ ลงลงประมาณช่วงต้นเดือนอะ แล้วก็กลับมาเด้งตอนปลายเดือนใหม่อะไรเงี้ย ก็ แล้วก็สมมติเดือนมันก็เข้าสู่ใกล้ๆปลายเดือนแล้วด้วยยิ่งเข้าใกล้ปลายเดือนต้องยิ่งระวังนะเหรียญ เหรียญจะมีโอกาสขึ้น กลัวตรงนี้แหละแอดมินโกงนี้เหรียญจะขึ้นพอเหรียญจะขึ้นเราก็ซื้อไม่ได้เราก็ต้องคงต้องถือของเดิมไว้อะสองล้านสี่เนี่ยคงต้องถือไว้ เนี่ยสองล้านสี่ถือไว้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ก็ดูแล้วยังเหรียญไม่ได้น่าเป็นห่วงแค่ว่า เราไม่ได้ซื้อเพิ่มแค่นั้นแหละเสียดายแต่ถามว่าขึ้นไปดีกับเราไหมดีเพราะเงินเพิ่ม เออ ขึ้นไปมันดีกับเราอยู่แล้วแหละมันเงินเพิ่มอ่ะเราซื้อไว้ตั้งหลายเหรียญ ก็ได้นะไม่ซีเรียสจะเอาเหรียญลงทุนเท่านี้ก็ได้เราไม่ซีเรียสเพราะว่า เราก็กำลังจะไปปรับแผนเรื่องหุ้นอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออ นะ ทำสำหรับคำทำนายอ่ะกลัว เดือนหน้ามันกลัวเดือนหน้ามีการขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมไอ้ลดดอกเบี้ยใช่ไหม กลัวมันเหรียญมันจะขึ้นเดือนไหนเดือนหน้าเป็นต้นไปเด็ ก็ไม่แน่นะ กลัวตรงนี้แต่ไม่อยากให้มันขึ้นเลยอยากให้มันลงก่อนสักครั้งหนึ่ง ลงไปสักสี่หมื่นห้าอะไรเงี้ยเออ จะได้กลับไปจะได้ไปสะสมเหรียญเพิ่มอะไรเงี้ยสักสองสามสองถึงสี่แสนอะไรเงี้ยบาทอาจจะอัดใส่เพิ่ม เออ ก็ไม่ซีเรียสนะถ้าไม่ลงก็ไม่เป็นไรถ้ามันจะขึ้นตั้งแต่เดือนเดือนหน้าก็ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส เราก็จะถือไว้เท่านี้ต่อไป โอเคตัดคลิปก่อน